สัญลักษณ์ธงสนามแข่งขัน motorsport หมายความว่าอะไรบ้าง
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ในการแข่งขัน motorsport ทั่วโลกนะครับ จะใช้สัญลักษณ์ธงเป็นการบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามช่วงนั้นๆนะครับ สัญลักษณ์ธงดังกล่าวนะครับ จะเป็นการแสดงให้นักแข่งได้ทราบสถานการณ์ต่างๆนะครับ เพื่อใช้ในการแข่งขันนั้นดำเนินไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ การรู้จักสัญลักษณ์ธงถือเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ไม่ควรพลาด เพราะถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักของการแข่งขันในทุกๆ สนามครับ ถ้าคุณนะครับชื่นชอบการแข่งขัน หรือต้องดูการแข่งขันรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ จะรู้เรื่องสัญลักษณ์ธงไว้ก็ไม่เสียหายนะครับธงแต่ละสีนั้นมีความหมายถึงอะไรบ้าง
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง cassybank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
ธงเหลืองพร้อมป้าย SC แสดงว่ามีอันตรายข้างหน้า และมีรถ safety car นะครับ ออกมานำขบวน ให้ขับตามรถ safety car นะครับ ห้ามแซงโดยเด็ดขาด 2 ครับธงสีเหลืองแถบแดง แสดงว่ามีคราบน้ำมันบนสนามแข่งนะครับ ให้หลบหลีกระมัดระวังนะครับ 3 ครับธงสีเขียวโบกนะครับ แปลว่าให้แข่งขันได้ตามปกติครับ 4 ครับธงสีฟ้าโบกนะครับ แสดงว่ามีรถแข่งที่มาเร็วกว่าตามมาใกล้มาก และจะแซงได้ทุกเวลา 5 ครับธงขาวดำพร้อมเบอร์รถนะครับ จะเป็นการเตือนในเรื่องมารยาทนะครับ ในการแข่งขันแก่รถแข่งดังกล่าวนะครับ 6 ครับธงสีขาว แสดงว่ามีรถพยาบาลหรือรถช่วยเหลืออยู่ในสนามแข่งนะครับ 7 ครับธงสีแดงครับ แปลว่าให้นักแข่งนะครับหยุดการแข่งขันโดยทันทีนะครับ 8 ครับธงสีดำพร้อมหมายเลขรถนะครับ หมายถึงรถแข่งคันนั้นๆนะครับ ต้องออกจากการแข่งขันนะครับ 9 ครับธงตาหมากรุกนะครับ แสดงว่าจบการแข่งขันครับคราวต่อไปนะครับ ถ้าได้ดูกีฬา motorsport แล้วมีการยกธงขึ้นมาข้างๆสนามนะครับ ก็น่าจะคลายความสงสัยไปได้เยอะเลยนะครับผม ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ